ปากวัวมานี่มา ปากแมวหลบไปปากวัวจะเดิน ปากแมวหลบไปปากวัวจะเดิน โอเคทุกคนตามที่ทุกคนเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย ผู้ชายจีนมีการเบนเอียงๆไปหาสาวเวียดเยอะมาก คุณแม่ สินเจ้า สินเจ้าเกลือเกลือ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างแรกเลยนะคะ รูปปากที่เป็นตัวฮิต ตัวปัง ตัวจิก ก็คือปากวัวแบบสาวเวียด แบบพอสาวเวียด เดี๋ยวให้ดู ลักษณะปากวัวเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลักษณะของปากวัวเนี่ยจะมีความเป็นสายฝอแบบเบาๆ แต่มันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าจะไม่มีกระจับไร้กระจับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตรงบริเวณนี้นะคะ จะโค้งกลมลงมา เรียกอย่างหนึ่งว่าปากกลมๆ เหมือนปากวัวค่ะ เขาก็เลยเรียกกันว่าปากวัว ลักษณะเด่นชัดของปากวัวนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่ง คือจะไม่มีกระจับ สอง คือด้านบนเนี่ยก็คือจะมีความแบบเป็นฝอเบาๆ เนื้อปากจะมีความหนาอยู่นะคะ แต่ไม่มีกระจับเลยและไม่แมวไม่มีการยกขึ้นนะคะ แต่เป็นวัวที่แบบดูตุ่นๆ ปากดูกลมๆนะคะ ทำไมถึงฮิตทรงนี้แล้วอะเพราะว่ามันทำให้หน้ายิ่งดูเด็กลง ทุกคนลองสังเกตนะ ถ้าเด็กๆเนี่ยจะมีปากที่ออกกลมๆใช่ไหมคะ แล้วก็ดูละมุน แต่จะไม่มียกมุม ไม่มีกระจับ เพราะฉะนั้นใครที่ศัลยกรรมปากวัวหรือว่าฉีดปากวัวเนี่ยน่าจะดูเด็กนะคะ แล้วก็ดูละมุน ดูน่าเอ็นดู ถ้าใครสนใจศัลยกรรมปากวัวสามารถทักปรึกษาซิงซิงได้นะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้